น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ครับสาธุครับท่านนฤมล วุฒิการ ผู้บรรลุธรรมในระดับวิชาปฐมฌานตอนนี้ก็กำลัง ขึ้นทำขั้นตอนนะในวิชา อะไรครับ
ในวิชาพระสกทาคามีผลเจ้าค่ะ
พระสก ทาคามีผล ก็ตอนนี้ก็กำลังท่องพระสูตรแล้วก็ท่องได้แล้ว วิชาอะไรครับพระสูตร
วิชาสมาธิสูตรที่หนึ่ง ผู้ม
สัญญา
ีสัญญาแล้วก็สมาธิวิชาสมาธิสูตรที่หกพึงเป็นผู้มีสัญญาเจ้าค่ะ
จะท่องเลยไหม
ท่องเลยเจ้าค่ะ
อ้าวเชิญเลย
เจ้าค่ะ
ดู เอาเดี๋ยวก่อนท่านบันทึกไว้หรือยัง
บันทึกแล้วเจ้าค่ะ
บันทึกก็เชิญเลยสาธุ
ค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ วิชาสมาธิสูตรที่หนึ่งผู้มีสัญญา ครั้งนั้นแล ภิกษุ เป็นอันมากเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับถวายบังคม พระผู้มีพระภาคแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้ว ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พึงมีหรือหนอแลที่ ภิกษุในธรรมภิกษุ ที่ภิกษุได้สมาธิโดยประการที่ตน ไม่พึงมีความสำคัญในปฐวีธาตุว่าเป็นปฐวีธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในอาโปธาตุ ว่าเป็นอาโปธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในเตโชธาตุว่าเป็นเตโชธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในวายโยธาตุว่าเป็นวายโยธาตุเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในอากาสานัญจายตนะ ว่าเป็นอากาสานัญจายตนะเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในวิญญาณัญจายตนะเป็นว่าเป็นวิญญาณัญจายตนะเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญใน อากินจัญญายตนะว่าเป็นอากินจัญญายตนะเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในเนวสัญญานาสัญญายตนะว่าเป็น เนวสัญญานาสัญญายตนะเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในโลกนี้ว่าเป็นโลกนี้เป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในโลกหน้าว่าเป็นโลกหน้าเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในรูป ไม่พึงมีความสำคัญในรูปที่เห็นเสียงที่ได้ยินอารมณ์ที่ทราบ ธรรมที่รู้แจ้งที่ถึงแล้ว แสวงหาแล้วตองแล้ว ด้วยใจ ก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญา พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พึงมีได้ ที่ภิกษุได้สมาธิโดยประการที่ตน ไม่พึงมีความสำคัญในปฐวีธาตุว่าเป็นปฐวีธาตุเป็นอารมณ์และอื่นๆ ต้องท่องยาวไหมเจ้าคะ
ไม่ต้องก็ไม่พึงมีความสำคัญในรูป
ไม่พึงมีความสำคัญ ในรูปที่เห็น เสียงที่ได้ยิน อารมณ์ที่ทราบ ธรรมที่รู้แจ้ง ที่ถึงแล้วที่แสวงหาแล้วตองแล้วด้วยใจก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญา ข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ ก็ พึงมีได้อย่างไร ที่ภิกษุได้สมาธิโดยประการที่ตนไม่พึงมีความสำคัญในปฐวีธาตุว่าเป็นปฐวีธาตุเป็นอารมณ์ และอื่นๆไม่พึงมีความสำคัญใน โลก
รูปที่ได้เห็น
นี้ โลกหน้าว่าเป็นโลกหน้าเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญใน รูปที่ได้เห็นตาที่ได้ยิน
รูปที่ได้เห็นรูปที่ได้เห็น
เจ้าค่ะ
รูปที่เห็นเสียงที่ได้ยิน
กราบขอขมาเจ้าค่ะ
อารมณ์ที่ทราบ สาธุ
ไม่พึงมีความสำคัญในรูปที่ได้เห็น รูปที่ได้เห็นเสียงที่ได้ยิน
เสียง
อารมณ์ที่ทราบธรรมที่รู้แจ้งที่ถึงแล้ว แสวงหาแล้วตองแล้วด้วยใจ ตองตามแล้วด้วยใจก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ ก็เป็นผู้มีความสำคัญ อย่างนี้ ธรรมชาตินั่นสงบธรรมชาตินั่นปราณีตคือความสงบ สังขารทั้งปวงความสละคืนอุปธิทั้งปวง ความสิ้นตัณหาความสิ้นกำหนัดความดับนิพพานดังนี้
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพึงมี ได้หรือพึงมีได้ที่ภิกษุได้สมาธิโดยประการที่ตน
อย่างนี้ มีได้อย่างนี้การที่ภิกษุได้สมาธิ
พึงมีได้อย่างนี้การที่ภิกษุได้สมาธิโดยประการที่ตนไม่พึงมีความสำคัญในปฐวีธาตุว่าเป็นปฐวีธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในรูปที่ได้เห็นเสียงที่ได้ยิน
ในอาโปธาตุ อาโปธาตุว่าเป็นอาโปธาตุ
ในอาโปธาตุว่าเป็นอาโปธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในเตโชธาตุว่าเป็นเตโชธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญใน วายโยธาตุว่าเป็นวายโยธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญใน
วายโย
อากา
อากา
สานัญจายตนะว่าเป็นอากาสานัญจายตนะเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในวิญญาณัญจายตนะว่าเป็นวิญญาณัญจายตนะเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในอากินจัญญายตนะว่าเป็นอากินจัญญายตนะเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในเนวสัญญานาสัญญายตนะว่าเป็นสัญญา เนวสัญญานาสัญญายตนะเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในโลกนี้ว่าเป็นโลกนี้เป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญ ในโลกหน้าว่าเป็นโลกหน้าเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในเสียงที่ได้ยินรูปที่ได้
รูป
รูปที่ได้เห็นกับขอขมาแล้วค่ะ รูปที่ได้เห็นเสียงที่ได้ยินอารมณ์ที่ทราบธรรมที่รู้แจ้งที่ถึงแล้วแสวงหาแล้วตองตามแล้วด้วยใจ ก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญาจบสูตรที่8เจ้าค่ะ
สาธุอ้าวเราฟังก่อนเนาะ ดูถ้าพร้อมก็เจอนะ
เจ้าค่ะ วิชาสมาธิสูตรที่6พึงเป็นผู้มีสัญญาครั้งนั้นแล ท่านพระอานนท์ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมพระ ผู้มีพระภาคแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลถาม ครั้นแล้วได้กราบทูลถามว่า ข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ ไม่พึงมีความตนไม่พึง เดี๋ยวนะเจ้าค่ะตนไม่พึงมีความสำคัญในปฐวีธาตุ ว่าเป็นปฐวีธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในอาโปธาตุว่าเป็นอาโปธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญใน เตโชธาตุว่าเป็นเตโชธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในวายโยธาตุว่าเป็นวายโยธาตุเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในอากาสานัญจายตนะฌานว่าเป็นอากาสานัญจายตนะฌานเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญในวิญญาณัญจายตนะฌานว่าเป็นวิญญาณัญจายตนะฌานเป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญใน อากินจัญญายตนะฌานเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานว่าเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานว่าเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญใน โลกนี้ว่าเป็นโลกนี้เป็นอารมณ์ไม่พึงมีความสำคัญใน โลกหน้าว่าเป็นโลกหน้าเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญ
ก็แต่พึงเป็นผู้มีสัญญา
ก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญากับขอขมาเจ้าค่ะ การได้สมาธิเห็นปานนั้นพึงมีแก่ภิกษุ พระผู้มีพระภาคตรัสดูก่อนอานนท์ตนไม่พึงมีความสำคัญในปฐวีธาตุว่าเป็นปฐวีธาตุเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในอาโปธาตุว่าเป็นอาโปธาตุเป็นอารมณ์และอื่นๆไม่พึงมีความสำคัญในโลกหน้าว่าเป็นโลกหน้าเป็นอารมณ์ก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญา การได้สมาธิถึงปานนั้นพึงมีแก่ภิกษุข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ ตนไม่พึงมีความสำคัญในปฐวีธาตุว่าเป็นปฐวีธาตุเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในอาโปธาตุว่าเป็นอาโปธาตุเป็นอารมณ์และอื่นๆไม่พึงมีความสำคัญในโลกหน้าว่าเป็นโลกหน้าเป็นอารมณ์ก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญา การได้สมาธิ
การได้สมาธิ
ก็การได้
ตามนั้น
เจ้าค่ะกับขอขึ้นมา การได้สมาธิถึงปานนั้นพึงมีแก่ภิกษุได้อย่างไร ดูก่อน อานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญ คือ นั่
นั่นสงบ
นสงบนั่นประณีตคือความสงบอุปธิทั้งปวง ความ สงบ จากสังขารทั้งปวงความสลัดคืนอุปธิทั้งปวงความสิ้นตัณหาความปราศจากความกำหนัดความดับนิพพานและ ดังนี้ ดูก่อนอานนท์ตนไม่พึงมีความสำคัญในปฐวีธาตุว่าเป็นปฐวีธาตุเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในอาโปธาตุว่าเป็นอาโปธาตุเป็นอารมณ์และอื่นๆไม่พึงมีความสำคัญในโลกหน้าว่าเป็นโลกหน้าเป็นอารมณ์ก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญาการได้สมาธิถึง เห็นปานนั้นพึงมีแก่ภิกษุอย่างนี้แลจบสูตรที่8เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุนี่ก็ ท่านนฤมลก็รีบไปหน่อยเนาะแต่ก็ถือว่า ท่านก็ได้บรรลุพระสูตรในการสาธยายนะครับในการท่องทั้งสองพระสูตรเลย เพราะฉะนั้นพระสูตรที่หนึ่งก็คือ พระสูตรชื่อว่า
วิชาสมาธิสูตรที่หนึ่งผู้มีสัญญาเจ้าค่ะ
สมาธิสูตรที่หนึ่ง ผู้มี เพราะฉะนั้นการที่เรามาเรียนมรรคของพระองค์ก็คือจะมีสัญญากันทุกท่าน ซึ่งเป็นสัญญาของ การปฏิบัติที่เป็นไม่ใช่ มรรควิธีของพระองค์เพราะนั้นเราก็เรียนรู้มากันเต็มไปหมดเลยแต่เมื่อเรียนรู้แล้ว เมื่อมารู้แล้ว นั้นพระองค์ก็ไม่ให้ ไปยึดสัญญา การท่องต่างๆต้องเข้าไปแทงตลอด เห็นไหมเข้าไปแทงตลอดที่ท่านกำลังแทงตลอดนั่นแหละ ก็คือจะเกิดความสงบระงับปานีเป็นธรรมชาติไม่เกิดเสียกสนไม่ทุรนทุรายเข้าไปแทงตลอดโดยใช้สัญญาของพระ ไม่ได้ใช้สัญญามาร หรือพราหมณ์เรา หรือการสอนแบบประเภทผู้อื่นที่สอน เพราะนั้นตรงนั้นจะเป็นสัญญาที่เป็นวิญญาณเคลื่อนเป็นวิญญาณขอเข้ามาเป็นวิญญาณที่ทำให้สมาธิ นะครับหลุดออกจากการเดินมรรคของพระองค์หมด ทำให้สมาธิเคลื่อน นะครับเพราะนั้นพอมาเรียนรู้อย่างนี้ปุ๊บพระองค์ก็จึงให้เรียนรู้ว่าเป็นผู้มีสัญญาเพราะนั้นจะมีสัญญามาร และควบคู่กันกับสัญญาของพระสูตรพระองค์พอเข้าใจอย่างนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุ
พระสูตรที่หนึ่งส่วนพระสูตรที่หกเป็นพระเจ้าก็คือเป็นผู้ที่มีสัญญาหลังจาก ได้เข้าใจแล้วได้เรียนรู้แล้วและได้ปฏิบัติได้เข้าฌาน ตามที่พระองค์ ตรัสไว้แล้วเนี่ยพระองค์จึงลงท้ายคำว่าฌาน แต่ตอนแรกที่เป็นผู้เดินมรรคเนี่ย ที่ท่องพระสูตรไม่มีคำว่าฌานสังเกตไหม
เจ้าค่ะ
แต่เมื่อมาท่องแล้วเนี่ยแล้วก็กลับไปเดินมรรคก็คือขั้นตอนการเดินมรรคเมื่อท่านท่องได้แล้วเข้าฌานได้สภาวะต่างๆแล้วเนี่ย พระองค์ใช้คำว่าฌานเนื่องจากอะไรเข้าไปในฌานแล้วออกมาแล้วจึงใช้คำว่าฌาน เห็นไหม ตรงเนี้ยเขามีความสำคัญยังไงเมื่อออกมาแล้วใช้คำว่าฌาน หลังจากที่เข้าไปในสมาธิแล้วมันมีการท่องในการปฏิบัติแล้วเนี่ย จึงเรียกว่าฌาน และตรงฌานเนี้ย นะครับตรงฌานเนี้ย ก็จะมีคำว่าสมาบัติตามมาในระดับสูงขึ้นไปอีก หรือในระดับที่มีความเข้าใจแล้วก็คือออกจากสภาวะไปถูกต้องวิโมกข์แล้วจึงเรียกว่าสมาบัติแต่ตอนนี้เราอยู่ในการท่องพระสูตรเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปถูกต้องแต่เดี๋ยวพอขั้นตอนปุ๊บเขาจะไปถูกต้องทันที พอไปถูกต้องสมาบัติถูกต้องวิโมกข์ปุ๊บก็บรรลุทันทีเข้าใจยัง
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุ
เพราะฉะนั้นพระองค์จึงใช้คำว่าฌานนั่นคือคนที่เข้าไปถูกต้องสมาบัติเข้าไปถูกต้องวิโมกข์และออกมาจึงใช้คำว่าฌานหรือสมาบัติหรือวิโมกข์เข้าใจยัง เขาเป็นขั้นตอนขั้นตอนของเขา
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นจะมาใช้ปนกันไม่ได้เลยนะเอ้ยทำไมพระสูตรพระองค์ฌานหายไปไหนทำไมไม่มีฌานพระสูตรนี้ทำไมมีฌาน รู้ยังข้อแตกต่าง
เจ้าค่ะรู้แล้วเจ้าค่ะ
เห็นไหมครับและทำพระองค์เนี่ยคือจะต้องไปรู้แบบสัญญาก่อนก็คือรู้ควบคู่ไปกับวิญญาณ ที่เขาเป็นจิตบ้างมโนบ้างอย่างบ้างที่ครอบครองกายนี้ซึ่งเป็นกรรมเก่าบังคับขู่เข็น เข้าสิงกายพรหมตลอดเวลาให้เป็นไปตามอำนาจแห่งกรรมแต่เรากำลังแก้กรรมโดย อริยมรรคมีองค์แปด เพื่อไม่ให้ตกอยู่ในอำนาจของเขาโดยการบรรลุสมาธิบรรลุฌานบรรลุสมาบัติบรรลุวิโมกข์เป็นลำดับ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 เข้าใจไหม ใจอย่างเราถึงจะไม่ตกอยู่ในอำนาจเขาเป็นลำดับลำดับเพราะฉะนั้นกำลังผู้เดินมรรคก็จึงสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นจึงมีการปฏิบัติบรรลุสมาธิบรรลุฌานบรรลุสมาบัติบรรลุวิโมกข์จนกระทั่งถึงองค์พระนิพพานเป็น เข้าใจไหมอย่างนี้
เจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ไหมเข้าใจนะแบบนี้นะอ่ะอันนี้ก็ถือว่าอันนี้ก็คือรับรองท่านนฤมลวุฒิการเนี่ยบรรลุ
เจ้าค่ะ
การสาธยายพระสูตรต่อไปก็ใช้แค่ กำหนดชื่อนะครับก็เดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปก็ถือว่าเป็นคลิปการเดินมรรค ถ้าพร้อมแล้วก็กดทิ้งก่อนเนาะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวก็เริ่มใหม่
เจ้าค่ะ
สาธุ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ